ก็จุดประสงค์หลักๆก็คือ เรียกน้ำย่อยเป็น tester เป็นการบิวชวนแฟนๆมาชมการแข่งขันด้วยกันอย่างแรกก็คือทุกคนหลายๆคนผมเชื่อว่าเชียร์กันที่บ้าน ซึ่งบรรยากาศที่นี่มันคนละบรรยากาศเลยเหมือนดูบอลที่บ้านแล้วก็มาดูบอลที่กับเพื่อนๆครับ นอกจากนั้นก็ใกล้ถึงแล้วเดือนหน้าเนาะเป็น MotoGP ของเราก็อยากให้ทุกคนมา ปีนี้อาจจะไม่ทันแล้ว แต่ว่าปีหน้าก็หวังว่าจะเห็นหน้าใหม่ๆ และหน้าคุ้นๆเดิมๆมาชวนเพื่อนมาเพิ่มขึ้นครับ วันที่ 15-27 นะครับ ที่สนามช้าง International Circuit ก็ MotoGP ครับ อยากให้ทุกคนมาเชียร์ Moto2 นักบิดไทยของเราเป็นปีสุดท้ายของน้องเขาด้วยก่อนที่น้องเขาจะขึ้นไปรายการ Premier Class MotoGP นะครับ ก็ผมเห็นน้องซ้อมทุกวันเห็นน้องเขาขยัน น้องเขาเต็มที่แล้วก็เหลือแต่ฝั่งเราเนี่ยครับที่จะช่วยน้องมากกว่านี้ได้ ส่งกำลังใจให้น้อง เชียร์กันสุดหัวใจเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยคนหนึ่งที่มีนักบิดที่มาถึงจุดระดับโลกแล้วครับเป้าหมายตั้งแต่สนามช้างเราก็อยากให้มีนักบิดของเราได้อยู่ถึงเวทีโลกก็ถึงจุดนั้นแล้วก็ฝากทุกคนมาเชียร์ผ่านโทรทัศน์ที่สนามก็ฝากด้วยครับ ก็น้องกองก็ แข่งในรายการ Moto3 นะครับก็เป็นนักบิดของไทยเหมือนกัน ก็ถือว่าฝากเชียร์ตามรอยเท้าพี่ใหญ่ที่ตอนนี้อยู่ MotoGP Premier Class แล้ว Moto3 ก็ไม่ง่าย มันเป็นเวทีระดับโลกอยู่ดี ก็อยากเป็นกำลังใจให้นักบิดไทยทุกท่านที่แข่งใน MotoGP แล้วขอให้โชคดี แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้โพเดียมมาได้ครับ